สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดอาณาจักร เจชนาธิป ที่สร้างกว่า หนึ่งร้อย ล้าน ใหญ่โตสมฐานะ เชื่อว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเจชนาธิป นักเตะที่อายุน้อยที่สุด ที่วินเฟรดเชเฟอร์ เรียกตัวเข้าไปร่วมการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันสิบสอง ในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยชุดใหญ่ ได้ตำแหน่งรองแชมป์ ก่อนที่ สอง ปีต่อมาจะพาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จในรายการ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันสิบสี่ และคว้าแชมป์อีกครั้งใน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันสิบหก โดยได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมจาก สอง ครั้งหลังสุด วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอาณาจักรของเจชนาธิป สงกสินที่สร้างสนามฟุตบอลกว่า หนึ่งร้อย ล้าน ต้องบอกเลยว่าใหญ่โตอลังการสุดๆเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ